มาแล้วมีความรับผิดชอบดูแลครอบครัวใช่ไหมฮะแล้วก็แบบแบบได้หันกลับมามองแล้วก็ได้เห็นแบบเอ่อเหตุการณ์ของตัวเองแล้ว คิดยังไงอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆสมัยนี้ที่แบบว่าเออบางทีอาจจะมีความแบบเลือดร้อนหรือว่าแบบคึกคะนองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีมีอุทาหรณ์ฝากน้องๆนะครับว่า อย่าเดินทิ้งท้ายเพื่อนเยอะนะครับ ไม่ก็ก็จริงๆแล้วเนี่ยเอออยากจะบอกว่า เราอย่าไปใจร้อนเลยเข้าใจว่าวัยรุ่นใจร้อน แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องดูสถานการณ์ คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยถ้าเราใจเย็นซะหน่อยแล้วก็อาจจะประนีประนอมแบบเฮ้ยนะ
อย่ามีเรื่องเลย
เอออย่ามีเรื่องอาจจะซอฟต์กว่านี้มีวิธีการตั้งเยอะแยะที่ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีเรื่องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเออถ้าเกิดมันเป็นเคสหนักกว่านี้เดี๋ยวเขามีปืน
มีมีด
เดี๋ยวเขามีมีดอะไรที่สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้มันอันตรายมากนะครับก็อยากจะบอกว่าให้ใจเย็นครับถ้าถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ก็อย่าอย่าไปมีเรื่องครับแจ้งความดีกว่า ระมัดระวัง
นะคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
นะครับก็อย่าใช้อารมณ์นะไม่งั้นก็มีสิทธิ์ถึงชีวิตกันได้นะครับอย่าไปมีเรื่องแต่ว่าตอนนี้ครับมีเรื่องแล้วแล้ว เรื่องดีๆมาฝากคุณโจ๊กโซคูแล้ว
ครับผมคนเดียวด้วยอ่ะ
อ่ะ มีของฝากฮะครับผมของฝากจากสวัสดิ์แจ๊ส
เชิญเลย ทำไมอุปกรณ์มันเยอะจังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เขียน
เฮ้ย
มีของกินด้วยอ่ะ
เกมนี้โดนคนเดียวอ่ะไม่สนุกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมบอกจริงๆว่าของกินที่ผมนำมาวางนี้
ครับ
มันอร่อยอร่อยแต่แฝงด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวครับท่าน
ครับผมโอ้น่ากินมากหลากหลายสีขนาดนี้มันจะมีความเจ็บปวดเหรอครับคุณแจ๊ส
บทลงโทษวันนี้มีชื่อว่า
ครับ
คำเป็น คำกระจาย
อ๋อถ้าสมัยเรียนภาษาไทยเคยเรียน
ครับผมใครตอบผิดครับ
เดียวด้วย
คนอื่นตอบเหมือนกันหมดเลย
ครับผมคนเดียวโดนคนเดียวเลยค่ะ
มามาตรงนี้นะ
ยืนตรงนี้ครับ ฮะ อย่าเอาไทยทอยออกทีวีอย่างนี้ครับไม่ดีครับ ไม่เกี่ยวครับผิดคือผิดผมบอกแล้วผมเป็นสารวัตรนักเรียนยืนตรงนี้ครับ
อ่ะ
โอ้โหครับกล้องอยู่นู่นครับผม
ยืนตรงนี้ครับ ผมนะฮะ จะให้คุณโจ๊กโซคูเนี่ย ทานปีโป้สีไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่จะเลือก กินไปเสร็จปุ๊บให้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแต่ห้ามกลืน ช่วงที่ กำลังเคี้ยวเคี้ยวอยู่นะครับ
ครับผม
ไม่ลงไปสิลงไปสิ
แต่ของพี่เขา
เออเดี๋ยวเขาเรียกพี่เขาตีหรอกเรียกดูมาไหม
นี่ ให้อ่านคำในนี้นะครับ
ครับ
อ่านผิด ผมจะตีคุณ
เอ้า
แล้วคุณเคี้ยวไปเรื่อย แล้วก็อ่านไปเรื่อยจนถึงข้อสิบมีหนึ่งถึงสิบ
เคี้ยวอันเดียวเนี่ย
เคี้ยวไปเรื่อยห้ามกลืนครับถ้าสมมุติว่าเริ่มยุ่ยแล้ว
มีเติมเติม
ผมจะเติมให้
เออ
ครับผมต้องพูดให้หมดนะครับ ยืนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนป่ะ ที่บ้านมีแต่น้ำเปล่าไม่มีของกิน
ครั้งเดียวผมลูก
โอ้โห เฮ้ยนี่เมื่อกี้ไม่หลุดนะพ่นออกมาอีกรอบนึง
จะทดลองให้ดูว่าบทลงโทษมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อโอเค
บทลงโทษตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณคุณก็ทำงานไปสิ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีบทลงโทษของการเวลาพูดผิดด้วยนะ
อ่า
เออเวลาพูดผิดช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
ถ้าสมมุติว่าพูดผิดปั๊บเนี่ยผมจะตีผมจะตีเบาๆตีที่ไหล่ถ้าคุณพูดผิดปุ๊บผมตีที่ไหล่ตรงนี้
ครับอ่าโอเค
หนึ่งที เบาๆสบายๆอันนี้เล่นซอฟๆนะครับผม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตยืน
เออ
ใกล้นิดนึงครับ
อ่ามองไม่เห็นใช่ไหมครับ อ่า
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกคุณก็ยืนมองเฉยๆนะครับ
ผมจะช่วยยกโซ่
เบาลงไหมครับ
อ่าดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะ
ระวังเฉยๆนะครับ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
อ่าขอบคุณพี่หงนะครับพี่หงมา
อ่ะ เพื่อนๆด้านหลังช่วยเช็คด้วยว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับนะฮะอ่ะมายืนล้อมตรงนี้ก็ได้ฮะครับผมมาเลยฮะ
พร้อมนะครับผมจะยืนอยู่ข้างหลังคุณนะครับ
ความน่ารักเกมนี้จะอยู่ด้านหน้าเลยแหละครับ
ครับผม พร้อมนะครับ
มันจะไปยากอะไร
ลองคำแรกให้ดูสักบรรทัดหนึ่งก่อนลองคำแรกให้ดูสักบรรทัดแบบ
ซ้อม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 
แบบแบบยังไม่ต้องยังแบบยังไม่ต้องกินปีโป้
เท้าฟาดหันฟัดลิ้นฟาดฟัดหัก
ดีมากเอาปาก
เมื่อกี้เขาฟัด
อ่ะ
เขาพูดฟัดอ่ะ
อันนี้เริ่มมาได้ดีมาก
ซ้อม
ซ้อมผมบอกว่าเริ่มมาได้ดีมาก
นี่ต้องฟาดสารวัตรนั่นอย่างเงี้ย
ฟังผมไม่ได้ว่าผมเป็นคนเอาโจทย์มาพร้อมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครับ
ใส่ปากเลยครับ
ผมบอกให้เริ่มเริ่มนะครับเดี๋ยวครับ
อ่า
เอาละครับเริ่มบทลงโทษแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
หน้าคุณโจ๊กดูแบบเก่งมากเลยนะ
ไปครับ
ครับ
เท้าฟาดขัดฟ้า
นี่
ฟาด
นี่เร็วเร็วเร็ว
เท้าเขียวข้ามเท้าทางเขา
ฟัง
ยามเขียวฟังเท้า
เออ
ยามขาวฟัง
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย ช้าไปสามต่อ
ไป
เร็ว
เอออาหารหรือมันแบบ
เร็ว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 
ต้องไปต้องกับอาหาร
เร็วเร็วพูดเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พูดคำว่าเร็วเร็ว บอกให้พูดเร็วเร็วพูดก่อนเร็วเร็วดีมากต่อไป
กินเผือกติดเผือกกินเผือกติดฟัน
เออ
กินเผือกติดเผือกติดฟัน
ติดติดติด ติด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 เร็วเร็วเร็ว พูดไปพูดไปต่อไปอะไร พูดเน้นเน้นพูดเน้นเน้น
หมูหมึก
พูดเน้นเน้น เออ เออ ไปแปด
ไปไล่ปิดข้าง ไปไล่ปิดข้างขวา
เออ
ขวาขวามาไล่ขวาไปปิด
ดีมาก
ลำไยกินลำไย
เออ
ลำไยใหญ่ใหญ่เลย
คุณยายอะไร
ลำไยกินลำไย
เออ
ลำไยใหญ่ใหญ่ แล้วเนี่ยมันนิ้วมันไม่
สุดท้ายสุดท้าย
ระยอง ระยอง
เออ
ระยอง
อะไรระยองอะไร
ระยอง
เออ
ระยอง ระยอง
ไม่
พูดเร็วๆพูดเร็ว
ไม่
ระยองระยอง
ไม่ ระนองระยอง
ระยอง
เออ แล้วตอนอ่าเดี๋ยวตอนเอาจริงอ่ะ
ผมเรียกเลย
เขาซ้อมไม่ใช่เหรอพี่ ถือว่าเก่งมากตบมือให้โจ้อีกสักครั้งครับ
จบบทลงโทษเรียบร้อยแล้วต้องขอบอกว่ายินดีกับสาวๆมากจริง
ครับ ครับผมถ้าโดนข้อนี้ยังนึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไง
ถ้าสาวๆ ถ้าสาวๆสาวๆไม่โดนบทลงโทษคงแย่นะแต่ว่าโอเควันนี้โชคดีได้คุณโจ๊กมา
โอ้โห
โดนบทลงโทษนี้เหมาะสมในการลงโทษมาก
ครับผม ครับขอบคุณครับ
น่ารักมาก
เขาจะได้จะได้รู้ไง
คืออยากบอกไว้ก่อนเลยว่า จริง ๆ แล้วอย่าหาผมใจร้ายนะ
ครับ
ผิดต้องอ่าเขาเรียกว่าว่ากันไปตามผิดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็เหมือนกัน
อ่า ครับ
นะครับผมผมไม่ละเว้นอันนี้มันคืองานของผม
ครับ
บทเป็นบทนี้คือบทลงโทษสุดโหดนะของรถโรงเรียนเกรียนดีโดยสารวัตรแจ๊สนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาและช่วงท้ายของรายการครับเราจะมาทำดีกันหน่อยดีกว่านะครับโดยการมอบทุนการศึกษา
ครับผม ดีครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับโรงเรียนที่ตอนนี้กำลังขาดแคลนด้วยกันนะครับนะวันนี้ขอตัวแทนเป็นคุณตีครับ
ครับผม คุณตีนะฮะมาเลยนะฮะหน้าชั้นนะครับ
ผม เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวถามคุณตีก่อนดีกว่านะครับว่าอยากจะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ว่าขึ้นมาแบบไหนครับ
ครับผมเท้าฟาดไปฟาด
ผมเกลียดตรงนี้แหละ ไม่พูดเกลียดครับ ไม่อะไรไม่ตัวเองจะเล่นมุกตัวเอง
ให้น้องให้ให้น้องมันมา
ภาพไงให้นึกภาพ
ผมก็คอยตามคุณนะครับ
เออ น้องตลกดีผมชอบนะ
ระหว่างนี้ระหว่าง
ครั้งแรกไม่แตกครั้งสองจะแตกแล้ว
เอออ่ะคุณตีจะมอบทุนการศึกษาหนึ่งหมื่นบาทให้กับโรงเรียนอะไรดีครับ
ครับก็อยากจะมอบให้โรงเรียนบ้านลานคานะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับผม
ซึ่งผมเนี่ยได้รู้มาว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความจำเป็นมากต่อการศึกษาเพราะเนื่องจากว่าหลังคาเขาเนี่ยแตกหลังคาพังซึ่งแบบว่าเวลามีแดดก็ร้อนมากแล้วก็ยิ่งเวลาฝนตกเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการ ผมก็เลยอยากมอบทุนการศึกษานี้ให้กับน้องๆครับ
ครับผมอ่ะมอบไปเลยนะครับ
โอเค
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอาละครับ
เก็บป้ายนะครับ
ไปนะฮะ ฟาดจะแบบโอ้โห เอาละครับมาหมดเวลาสำหรับโรงเรียนเกรียนดีของเราในสัปดาห์แรกนะครับกับคลาสใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับสัปดาห์นี้นักเรียนที่มาอยู่หน้าชั้นของเราก็มีคุณตีนะครับแล้วก็คุณโจ๊กนั่นเองนะฮะวีคต่อไปใครจะออกมาพร้อมกับเรื่องราวสุดเกรียนเนี่ยต้องคอยติดตามแล้วกันและใครจะโดนลงโทษบ้างโดยสารวัตรแจ๊สของเราเนี่ยต้องคอยติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับยังไงก็เจอกันนะสำหรับอาทิตย์หน้านะครับบ่ายสองห้านาทีนะครับกับรายการรถโรงเรียนเกรียนดีวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ